สวัสดีครับพี่น้อง คลิปเสียงในซีรีส์นี้เป็นบทเกริ่นนำของซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สิบ นาทีไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยม จากคัมภีร์สุภาษิต ซึ่งเราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันจากหนังสือคัมภีร์ไบเบิลที่ชื่อสุภาษิตนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าและติดตามซีรีส์นี้ไปจนจบ เพียงวันละ สิบ นาที คุณก็จะได้รับสติปัญญาจากพระเจ้า และนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างชาญฉลาด ซึ่งก็จะเป็นกุญแจไขไปสู่พระพรอย่างครบบริบูรณ์ทุกด้านในชีวิตคุณ กดกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดไปแม้สักวันเดียว พี่น้องที่รักครับ คลิปเสียงนี้จะเป็นการปูพื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับคัมภีร์ไบเบิลเล่มที่ชื่อสุภาษิตโดยภาพรวมนะครับ หนังสือไบเบิลเล่มนี้ก็อยู่ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม ซึ่งมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด บทนะครับ ผู้เขียนคัมภีร์เล่มนี้เกือบทั้งเล่มก็คือกษัตริย์โซโลมอน เป็นผู้ที่พระเจ้าอวยพรอย่างร่ำรวยมั่งคั่งที่สุดในยุคสมัยเมื่อประมาณเกือบ สามพัน ปีก่อนนะครับ โซโลมอนเป็นลูกของกษัตริย์ดาวิดผู้ยิ่งใหญ่แห่งอิสราเอล และในหนังสือหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สามข้อห้า เมื่อโซโลมอนเป็นวัยรุ่นอายุได้เพียง ยี่สิบ เศษ ก็ได้ ขึ้นเป็นกษัตริย์แทนพ่อของเขาที่ชื่อดาวิดนะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามีอยู่คืนหนึ่ง พระเจ้าก็ปรากฏต่อโซโลมอนในความฝัน โดยบอกให้กษัตริย์วัยรุ่นที่ชื่อโซโลมอนนี้ อธิษฐานขอได้เรื่องหนึ่ง เพราะต้องการจะลองใจเขาว่าเขาจะเลือกที่จะขออะไร เมื่อมีโอกาสขอได้อย่างไม่จำกัด คือพี่น้องครับถ้าเป็นคนทั่วไป คงจะขออะไรล่ะครับ ผู้คนส่วนใหญ่คงจะขอความร่ำรวยมั่งคั่งใช่ไหมครับ แต่ว่าเด็กวัยรุ่นโซโลมอนตอนนั้นเขาขออะไรทราบไหมครับ ก็ปรากฏว่าในหนังสือหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สามข้อเก้าเขาขอต่อพระเจ้าว่า ขอพระองค์ประทานจิตใจ ที่เข้าใจประทานสติปัญญาให้แก่ผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อจะวินิจฉัยประชากรของพระองค์ได้และรู้ดีรู้ชั่ว เห็นไหมครับพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่สำคัญ ซึ่งเป็นการขอกุญแจที่จะไขเปิดประตูการอวยพรจากพระเจ้าอย่างล้นหลามเลยนะครับ คือปรากฏว่าเขาไม่ได้ขอความร่ำรวยมั่งคั่งเหมือนใครๆ ไม่ได้ขอชื่อเสียงเกียรติยศ ไม่ได้ขอสุขภาพที่จะอายุยืน พูดง่ายๆก็คือเขาไม่ได้ขอในสิ่งที่ชาวจีนชอบขอกันก็คือฮกลกซิ่ว คุณเคยได้ยินคำว่าฮกลกซิ่วไหมครับ ฮกแปลว่าความสุข ลกแปลว่าความร่ำรวยมั่งคั่ง และซิ่วแปลว่าอายุยืนนาน ซึ่งทั้งสามสิ่งนี้ก็ไม่เพียงชาวจีนเท่านั้นที่ชอบขอพรนะครับ แต่คนทั่วโลกก็ล้วนอยากจะได้สามสิ่งนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่ได้มีใครที่จะชอบขอสติปัญญาเลย แต่ปรากฏว่าโซโลมอนไม่ได้เลือกที่จะขอเหมือนใครๆในโลกนะครับ เขากลับเลือกที่จะขอสติปัญญาความเข้าใจ ซึ่งถ้าใครได้รับโอกาสให้ขอพรได้หนึ่งสิ่ง ส่วนใหญ่ก็จะขอความร่ำรวยมั่งคั่งใช่ไหมครับ คือบางคนถ้าเป็นหนี้หลายร้อยล้าน สิ่งที่เขาจะขอก็คงจะขอความร่ำรวยมั่งคั่ง เพื่อจะได้ปลดหนี้ คงจะไม่ได้ขอสติปัญญาใช่ไหมครับ หรือถ้าใครกำลังเจ็บป่วย สิ่งที่เขาขอก็คงอยากจะหายโรค คงจะไม่ได้ขอสติปัญญาใช่ไหมครับ หรือถ้าใครกำลังทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวถึงขั้นจะหย่าร้าง สิ่งที่เขาขอก็คงจะไม่ใช่สติปัญญาใช่ไหมครับ คงจะขอให้มีความสมานฉันท์ในครอบครัว หรือถ้าเขากำลังตกงาน หรือธุรกิจล้มเหลว หรือไม่รู้ว่าจะประกอบอาชีพการงานอะไร เขาก็คงจะมีรายได้ไม่พอค่าใช้จ่าย และสิ่งที่เขาขอก็คงจะต้องการขอเงินขอทองขอความร่ำรวยใช่ไหมครับ คงจะไม่ค่อยมีใครขอสติปัญญาจริงไหมครับ แต่ว่ากษัตริย์โซโลมอนก็แตกต่างนะครับ เขากลายเป็นว่าเขาขอสติปัญญา ไม่ได้ขอความมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ได้ขอสุขภาพอายุยืน ไม่ได้ขอชื่อเสียงกิตติยศนะครับ เพื่ออะไรครับที่เขาขอแบบนี้ก็เพื่ออะไร แรงจูงใจที่เขาขอแบบนี้ก็เพื่อเขาจะได้ปกครองประชากรของพระเจ้า คือชาวยิวในอิสราเอลได้อย่างชอบธรรม เขาจะได้วินิจฉัยได้รู้ดีรู้ชั่ว และจะได้ชาญฉลาดที่จะทำให้ ประชากรของพระเจ้า ประเทศอิสราเอลเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเขาได้เป็นกษัตริย์ในขณะที่ยังเป็นวัยรุ่นและพระเจ้า ตอบอย่างไรล่ะครับ คือก็ปรากฏว่าคำอธิษฐานของเขาแบบนี้ พระคัมภีร์ก็กล่าวว่าพระเจ้าพึงพอใจมากที่สุดเลยนะครับ การที่เขาอยากจะได้สติปัญญาของพระเจ้า เพื่อจะดูแลประชากรของพระองค์ให้อยู่เย็นเป็นสุข ดังนั้นพระเจ้า ก็ไม่เพียงจะอวยพรเทสติปัญญาอย่างท่วมท้นให้กับเขาเท่านั้น แต่ยังอวยพรให้เขามั่งคั่งร่ำรวยที่สุดในโลกด้วยนะครับ และแถมก็ยังมีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในยุคนั้นด้วย พูดง่ายๆก็คือเมื่อมีสติปัญญาของพระเจ้าแล้ว ทุกสิ่งที่ไม่ได้ขอก็จะตามมาเองโดยอัตโนมัตินะครับ คุณรู้ไหมทำไมพระเจ้าอวยพรไม่เพียงแค่สติปัญญา แต่ก็ทำให้เขาร่ำรวยมั่งคั่ง และมีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดด้วย นั่นก็เพราะอะไรครับ ก็เพราะแรงจูงใจของเขาเป็นที่พอใจของพระเจ้าไงล่ะครับ เขามีแรงจูงใจมาจากการที่เขารักและเป็นห่วงประชากรของพระองค์ เขาเอาใจใส่ความเป็นอยู่ของชาวยิว ซึ่งอยู่ในการปกครองของเขานะครับ เขาอยากจะเป็นกษัตริย์ที่รับใช้พระเจ้าในการทำให้ผู้เชื่อในพระองค์นั้นร่มเย็นเป็นสุข โดยที่เขาไม่ได้ขออะไรเพื่อตัวเองอย่างเห็นแก่ตัว พระเจ้าจึงพอใจในตัวเขามาก พี่น้องที่รักดังนั้นถ้าคุณอยากจะให้พระเจ้าพอใจและอวยพรคุณแบบโซโลมอน ก็ควรจะอธิษฐานขอแบบโซโลมอนนะครับ ไม่ใช่ขอเพื่อกิเลสตัณหาของตัวเองแต่ฝ่ายเดียว แต่ขอเพื่อจะได้เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนที่หลงหายไปจากพระเจ้า ขอเป็นเครื่องมือให้พระเจ้านำคนบาปกลับใจหันมาหาพระองค์ด้วยความรักของพระเจ้านะครับ และเอาใจใส่ดูแลผู้เชื่อในพระเจ้าอย่างดีที่สุด และพระองค์ก็จะประทานสติปัญญา และนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งอย่างล้นเหลือให้แก่คุณเอง เพื่อชีวิตคุณก็จะได้เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้ไงล่ะครับ คุณรู้ไหมครับว่าพระเจ้าเป็นห่วงเรื่องอะไรมากที่สุด พระองค์ก็เป็นห่วงชาวโลกที่กำลังจะ ลงบึงไฟนรกกันนะครับ พระเยซูจึงได้ยอมทนทุกข์ทรมานเสียสละ ถึงตายอย่างสาหัสเลยนะครับ บนกางเขนเพื่อที่จะให้มนุษย์ที่เชื่อวางใจ ในพระองค์นั้นจะได้รับการอภัยโทษบาปและได้กลับมาสู่อาณาจักรของพระเจ้า นี่คือสิ่งที่พระเจ้าห่วงที่สุดนะครับ และถ้าคุณก็เป็นห่วงเป็นใยชาวโลกแบบเดียวกับพระองค์ คุณก็กำลังอยู่ในน้ำพระทัยเดียวกับพระองค์นะครับ ดังนั้นถ้าคุณทูลขออะไรตัวอย่างเช่น ถ้าคุณขอที่จะมีสุขภาพที่ดีมีอายุยืน คุณก็ควรจะขอสติปัญญาที่จะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ แล้วสุขภาพก็จะดีตามมาไม่เจ็บป่วย เพื่ออะไร คุณก็ควรจะขอด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้อง ก็คือเพื่อคุณก็จะได้มี สุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนในการที่จะรับใช้พระเจ้า เพื่อที่จะนำประชากรโลกให้ได้รับความรอดบาปและ กลับมาหาพระองค์นะครับ หรือถ้าคุณขอที่จะมีคู่ครองมีครอบครัว ที่ดียอดเยี่ยม คุณก็ควรจะทูลขอสติปัญญาในการเลือกคู่ครองและในการปกครองครอบครัวของคุณนะครับ เมื่อได้สติปัญญาแล้ว พระพรในด้านครอบครัวก็จะตามมาเอง ด้วยแรงจูงใจอะไรครับ ก็ด้วยแรงจูงใจที่คุณจะได้มอบถวายครอบครัวของคุณรับใช้พระเจ้าด้วยกัน ในการนำผู้คนให้ได้รับความรอดบาปและได้กลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าไงล่ะครับ หรือถ้าคุณอธิษฐานขอเงินขอทองขอความร่ำรวยมั่งคั่ง ขออาชีพการงาน หรือขอธุรกิจที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จสูง คุณก็ควรจะขอสติปัญญานะครับ ที่จะได้รู้ว่าจะตัดสินใจในการประกอบอาชีพการงานหรือทำธุรกิจอย่างไร ที่จะเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง ด้วยแรงจูงใจอะไรครับ ก็ด้วยแรงจูงใจที่คุณจะได้มอบถวายความร่ำรวยมั่งคั่งของคุณ ในการที่จะ ให้เป็นเครื่องมือนำผู้คนนำชาวโลกมารับความรอดบาปและรับพระคุณจากพระเจ้านะครับ นี่จึงจะเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยในคำอธิษฐานของคุณนะครับ พี่น้องที่รักเมื่อคุณเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันไปทุกๆวันวันละสิบนาทีในซีรีส์นี้ คุณก็จะได้รับสติปัญญาจากพระเจ้า จากหนังสือพระคัมภีร์สุภาษิตซึ่งส่วนใหญ่ก็เขียนโดยกษัตริย์โซโลมอนนะครับ เขาไม่ได้เขียนตอนเป็นวัยรุ่นนะครับ แต่เขียนตอนที่เขาได้ ขึ้นครองราชย์แล้ว และก็สะสมมาจนถึงบั้นปลายชีวิตนะครับ เขาครองราชย์ได้ ประมาณ สี่สิบ ปี และเขาก็ได้สะสมสติปัญญาจากพระเจ้า สะสมประสบการณ์ในการเป็นผู้นำชนชาติอิสราเอลถึง สี่สิบ ปี ถ่ายทอดไว้ในหนังสือสุภาษิตเล่มนี้นะครับ ดังนั้นคัมภีร์สุภาษิตจึงเป็นขุมทรัพย์แห่งปัญญาจากสวรรค์ที่ส่งผ่านมาถึงพวกเราโดยกษัตริย์ที่ชาญฉลาดและร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าความรู้นั้นแตกต่างกับสติปัญญาอย่างไร ความรู้นี้นะครับ สมัยนี้โลกเราก็ เต็มไปด้วยความรู้มากมายนะครับและคุณสามารถที่จะแสวงหาความรู้ได้โดยถามเจ้า เอ ไอ ได้นะครับ ChatGPT หรือว่า Gemini หรือ มี เอ ไอ มากมายหลายตัวที่จะให้ความรู้แก่คุณนะครับ สมมติว่าคุณอยากจะรู้ว่า สูตรการทำต้มยำกุ้งนั้นทำอย่างไรคุณก็ถามเจ้า เอ ไอ ไปนะครับว่ามันมีสูตรอะไรบ้าง แต่ ความรู้มันก็คือความรู้นะครับมันไม่ใช่สติปัญญา คำว่าสติปัญญามันหมายถึงการที่คุณสามารถจะเอาความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงของคุณนะครับ ดังนั้นเมื่อคุณถามอะไรเจ้า เอ ไอ มันก็จะตอบคุณมาเป็นความรู้นะครับมันสะสมความรอบรู้ของเอ่อชาวโลกไว้ใน Big Data ของมันแล้วก็ ตอบคุณได้คุณทำให้คุณมีความรู้นะครับแต่ว่า ถ้าคุณมีแต่ความรู้แต่ว่าคุณเอามาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตของคุณ ไม่ได้หรือทำได้ไม่ รัดกุมครอบคลุมในทุกมิติของชีวิตคุณคุณก็จะกลายเป็นคนที่ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเฝ้าเดี่ยวด้วยพระคัมภีร์สุภาษิตคุณจะได้รับความรู้ ไปทุกๆวันนะครับคุณจะเอาไปสอบถามกับ เอ ไอ ในหนังสือสุภาษิตนี้ก็ได้นะครับแต่คุณก็จะได้เพียงความรอบรู้เท่านั้นคุณไม่ได้รับสติปัญญานะครับ คุณจะได้รับสติปัญญา มันก็ทำได้เพียงวิธีเดียวคือคุณจะต้องเฝ้าเดี่ยวแบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ มันหมายถึงว่าคุณได้รับความรู้อะไรจาก หนังสือพระคัมภีร์แล้วคุณก็เอาความรู้นั้นมาอธิษฐานทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าอีกด้วยนะครับ แบบนี้เรียกว่าเฝ้าเดี่ยวแบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับถ้าคุณเอาแต่ขบคิดด้วยสมองอ ของคุณโดยไม่ได้อธิษฐานอขอสติปัญญาจากพระเจ้า คุณก็จะมีเพียงความรู้และ มันเป็นความรู้ที่ไม่สมบูรณ์ซึ่ง คุณก็อาจจะเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้อย่างไม่ถูกต้องไม่รอบคอบไม่รัดกุมนะครับและก็อาจจะส่งผลให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ แต่ถ้าคุณเฝ้าเดี่ยวแบบอธิษฐานต่อพระเจ้าอ่านไปประโยคหนึ่งก็อธิษฐานต่อพระเจ้าไปประโยคหนึ่งแบบนี้เรียกว่าประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วคุณก็จะได้รับเรม่าพิเศษที่เป็นกุญแจที่จะไขประตูแห่งการอวยพรจากพระเจ้าได้ครบทุกมิตินะครับคำว่าเรม่าพิเศษก็หมายถึงพระสุรเสียงที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ตรัสบอกคุณอย่างเป็นส่วนตัวในการที่จะทำให้คุณปิ๊งแวบมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตทั้งในชีวิตส่วนตัวในชีวิตครอบครัวในชีวิต การ ประกอบอาชีพการงานหรือในการเลี้ยงลูกหรือแม้แต่ในการรับใช้พระเจ้านะครับคุณจะได้รับเรม่าพิเศษซึ่งก็จะเป็นกุญแจที่จะไขประตูแห่งการอวยพรจากพระเจ้าอย่างครบบริบูรณ์นะครับ พี่น้องที่รักในบทที่หนึ่งถึงบทที่เก้าเป็นสติปัญญาสำหรับคนหนุ่มสาวโซโลมอนก็จะเขียนให้กับผู้ที่ผู้ที่อ่านนั้นเป็นเหมือนลูกชายและลูกสาวของเขานะครับ ส่วนในบทที่ สิบถึงยี่สิบสี่ ก็เป็นสติปัญญาจากพระเจ้าสำหรับมนุษย์ทุกๆคนนะครับ ไม่คำนึงถึงอายุเพศหรือตำแหน่งในสังคม และในบทที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด เป็นสติปัญญาสำหรับคนที่เป็นผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำครอบครัว ผู้นำทางธุรกิจ ผู้นำประเทศ หรือผู้นำคริสตจักรนะครับ คือถ้าคุณอยากรู้ว่าจะเฝ้าเดี่ยวแบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือแบบสื่อสารสองทางกับพระเจ้าผ่านทางพระวิญญาณของพระองค์ที่สถิตอยู่ในตัวคุณได้ด้วยวิธีไหนอย่างไร คุณสามารถค้นหารับฟังได้จากคลิปต่างๆในซีรีส์ที่เกี่ยวกับวิธีเฝ้าเดี่ยวแบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ค้นหาได้จาก playlist ของ YouTube ช่องนี้ หรือ แอดไลน์ ไอ ดี บิ๊กบิ๊ก สี่เจ็ดเจ็ด แล้วทักมาสอบถามเป็นการส่วนตัวได้นะครับ ในหนังสือพระคัมภีร์สุภาษิตนี้ก็มีบางบทนะครับ เขียนโดยผู้อื่นที่ไม่ใช่โซโลมอน เช่นคนที่ชื่ออากู และกษัตริย์ที่ชื่อเลมูเอล ซึ่งได้เขียนเพิ่มเติมในตอนท้ายๆ คำว่าสุภาษิตมาจากภาษาฮีบรูนะครับ หมายถึงการปกครองหรือการบริหาร เป็นทั้งคำแนะนำและคำตักเตือนที่มีประโยชน์อย่างมากต่อการบริหารชีวิตด้านต่างๆของพวกเราครับ ข้อพระคัมภีร์ที่โดดเด่นที่สุดของคัมภีร์ไบเบิลเล่มนี้ก็อยู่ในบทที่หนึ่งข้อเจ็ดที่กล่าวว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดแห่งสติปัญญา ส่วนคนโง่ดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอนของพระเจ้า พี่น้องที่รักวิธีวิธีเขียนพระคัมภีร์เล่มนี้มีลักษณะพิเศษกว่าเล่มอื่นๆ คือเขียนด้วยรูปแบบเป็นวรรณกรรมที่หลากหลายนะครับ คือเป็นบทกวีบ้าง เป็นคำอุปมาบ้าง เป็นคำถามชวนให้ขบคิดบ้าง และเป็นกลอนบรรทัดคู่ คือเป็นความคิดที่ตรงข้ามย้อนแย้งกันในเชิงเปรียบเทียบด้วยนะครับ เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ก็ครอบคลุมหัวข้อหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนุ่มสาว เรื่องวินัย เรื่องชีวิตครอบครัว การควบคุมตนเอง การต่อสู้กับการทดลองสิ่งยั่วยุต่างๆ การประกอบอาชีพการงานทำธุรกิจ หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ การสื่อสาร และการบรรลุความสำเร็จในชีวิต คือ คุณเอ่อเมื่อคุณได้รับเรม่าพิเศษใดนะครับ ก็ขอหนุนใจให้รีบจดบันทึกไว้ในสมุดเฝ้าเดี่ยวของคุณ เพราะว่าอะไรครับ เพราะความทรงจำของมนุษย์เรานั้นสั้นมาก ผ่านไป สองสาม วัน คุณก็ลืมแล้วนะครับว่าพระเจ้าได้ตรัสบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษ เอ่อเพื่อคุณก็จะจดบันทึกไว้แล้วก็นำเรม่าพิเศษที่ได้รับนั้นไปปฏิบัตินะครับ นำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงของคุณ แล้วคุณก็จะพบว่าชีวิตคุณจะเป็นเหมือนการสร้างบ้านบนศิลาไม่ได้สร้างบนทรายนะครับ แล้วคุณก็จะค่อยๆก้าวไปสู่การรับพระพรอย่างเต็มเปี่ยม กลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้ อย่าพลาดติดตามต่อเนื่องไปด้วยกันทุกวันจนจบซีรีส์นี้นะครับ และก็ช่วยแชร์ต่อๆกันไปยะไปยังญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของคุณ ทั้งในคริสตจักรของคุณ หรือนอกคริสตจักรคุณ ทั้งในครอบครัวของคุณในที่ทำงานของคุณ ทั้งคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้า ก็แชร์ให้เขาฟังได้นะครับ เผื่อเขาจะเปิดใจอยากรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตด้วย ขอพระเจ้าอวยพรครับ